เริ่มต้นแค่ 259 บาทครับ ชุดนี้ลูกค้าก็จะได้ทั้งชุดหมูนะครับ ตับปลาหมึกกุ้ง 3 ชั้นนะครับ มีให้ครบเลยครับผม แบบอิ่มจุกๆเลยครับ ทั้งหมด 20 ร้านทั่วประเทศไทยนะครับ ร้านเราคือติด 1 ใน 20 อยู่ในอันดับที่ 12 เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าร้านเราอร่อยไม่ต้องลุ้นครับ น้ำจิ้มของเราส่งตรงจากจังหวัดเลยนะครับ น้ำจิ้มของเรานะครับจะมีทั้งหมด 3 รสชาตินะครับ พิเศษสุดนะครับ น้ำจิ้มอร่อยมากๆ พริกเผานะฮะ อย่าลืมทาน สวัสดีครับ ผมต๊อกนะครับ เจ้าของแฟรนไชส์ร้านริมคลองหมูกระทะครับ ริมคลองหมูกระทะนะครับ เป็นแฟรนไชส์จากจังหวัดเลยนะครับ ต้นตำรับตั้งแต่ปี 2544 นะครับ ปัจจุบันนะครับ 22 ปีแล้วนะฮะ จากโพลทวิตเตอร์ครับ ทั้งหมด 20 ร้านทั่วประเทศไทยนะครับ เราได้อันดับที่ 12 ครับผม ร้านเราคือติด 1 ใน 20 อยู่ในอันดับที่ 12 เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าร้านเราอร่อยไม่ต้องลุ้นครับ ราคาเริ่มต้นแค่ 259 บาทครับ ชุดนี้ลูกค้าก็จะได้ทั้งชุดหมูนะครับ ตับปลาหมึกกุ้ง 3 ชั้นนะครับ มีชุดผักวุ้นเส้นข้าวโพดมีให้ครบเลยครับผม ชุดเล็กนะครับทานได้ 2-3 คนเลยครับลูกค้า แต่ถ้าชุดใหญ่นะครับสำหรับแบบชุดครอบครัวละ 329 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าทานได้ 4 คนแบบอิ่มจุกๆเลยครับ โปรโมชั่นของเรานะครับ ตอนนี้ถ้าลูกค้าสั่งแบบเป็นชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กหรือชุดใหญ่นะครับ ถ่ายรูปเช็คอินที่ร้านนะครับ เราจะมีไอศครีมให้ 1 ชุดนะครับ ลูกค้าทานไปเลยฟรีไปเลยครับผม น้ำจิ้มของเราส่งตรงจากจังหวัดเลยนะครับ ส่งจากที่บ้านของผมเอง น้ำจิ้มของเรานะครับจะมีทั้งหมด 3 รสชาตินะครับ แต่ลูกค้ารู้ไหมครับว่า DIY น้ำจิ้มของเรานะครับสามารถเอามาผสมกันนะฮะ จะได้น้ำจิ้มรสชาติที่ 4 และพิเศษสุดนะครับ น้ำจิ้มอร่อยมากๆ พริกเผานะฮะ อย่าลืมทาน พริกเผาของเรานะครับจะเป็นพริกเผาที่เราเคี่ยวเองนะครับด้วยความร้อนทั้งคืน ถ้าลูกค้ามาร้านริมคลองหมูกระทะอย่าลืมนะครับว่าน้ำจิ้มพริกเผาคือ number one ของน้ำจิ้มของเรา ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาประตูน้ำพระอินทร์นะครับ พิเศษที่สุดนะครับในสาขานี้ก็คือเป็นแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็แบบชุดมีเพียงแค่สาขานี้สาขาเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าอยากทานอาหารให้อิ่มคุ้มนะครับ อยากทานบุฟเฟ่ต์ต้องมาที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ เพียงแค่ 169 บาทเท่านั้น รายอาหารบุฟเฟ่ต์กับแบบชุดของเราจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าแบบบุฟเฟ่ต์เราจะมีทั้งเนื้อวัวนะครับ เนื้อหมูหมักนะครับ ตับ 3 ชั้นปลาหมึกไม่มีแค่กุ้งนะครับ แต่ลูกค้าสามารถสั่งกุ้งเป็นคอนโดแยกเพิ่มได้นะครับ ริมคลองหมูกระทะสาขาประตูน้ำพระอินทร์นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ปากซอยพยอม 20 นะครับ มาทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านนะครับ ก็คือตั้งแต่เที่ยงได้เลยครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากทานแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็คือเริ่ม 4 โมงเย็น เราจะปิดครัวกันอยู่ที่ 5 ทุ่มครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยครับ เรียนเชิญนะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะครับ อยากจะทานหมูกระทะอร่อยนะฮะ จากจังหวัดเลยของเรานะครับ คุณไม่ต้องไปไกลถึงจังหวัดเลยแล้ว เรายกหมูกระทะจังหวัดเลยมาไว้ที่ปากซอยพยอม 20 เรียนเชิญลูกค้ามาทานกันเยอะๆนะครับ 10 ปากว่าไม่เท่าได้ลองเองนะครับ ต้องมาขอบคุณมากๆครับ